พี่น้องชาวไทย มีความสามัคคีกัน จงเชื่อมั่นในรัฐบาลและกองทัพของเรา จงมีความแน่ใจว่าเราต้องชนะ จงระลึกเสมอว่าข่าวที่มาจากศัตรู ย่อมเป็นการให้ร้ายต่อเรา และข่าวที่ไม่ดีสำหรับเราก็คือข่าวของศัตรู เงียบไว้ปลอดภัยดีกว่า ศัตรูของชาติไทยกำลังเงียบหูฟัง อยู่ทุกแห่ง อย่าพูดเรื่องการรบ อย่าพูดความลับทางทหาร อย่าพูดเรื่องที่ไม่เป็นมงคล แก่บ้านเมืองของเรา
เมื่อชาติมีภัยเราจะต้องรวมใจกัน ต้องเชื่อท่านผู้นำชาติพ้นภัยชาติพ้นภัยเดินหน้าสู่อารยะต้องศรัทธาในท่านผู้นำต้องเชื่อท่านผู้นำชาติพ้นภัยชาติพ้นภัยเปลี่ยนสงครามเป็นความก้าวหน้าจากพาชาติสู่ศิวิไล ต้องเชื่อท่านผู้นำชาติพ้นภัยชาติพ้นภัยโบราณต้องเปลี่ยนใหม่ล้าสมัยต้องหมดไป ต้องเชื่อท่านผู้นำชาติพ้นภัยชาติพ้นภัยเราต้องเชื่อท่านผู้นำชาติพ้นภัยเพื่อศิวิไล